สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราวันนี้เช่นเคยพบหนุ่มบ้านนากันอีกแล้ววันนี้ผมก็จะมาแจ้งความเคลื่อนไหวราคายางพาราในแต่ละวันนั่นเองครับว่าทิศทางในแต่ละวันนั้นราคายางพาราจะไปทางไหนราคาขึ้นลงอย่างไรนั่นเองครับวันนี้ก็คือประจำวันที่ 18 มิถุนายน 2568 นั่นเองครับส่วนสาเหตุที่จะทำให้ราคายางพาราลดลงหรือเพิ่มขึ้นนั้นก็ขึ้นอยู่กับ7สาเหตุหลักนี้ด้วยกันก็คือ 1. สภาพอากาศ 2. การใช้ยาง 3. เศรษฐกิจโลก 4. อัตราการแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศ 5. ราคาน้ำมันตลาดโลก 6. การเก็งกำไรและ 7 ข่าวสารต่างๆนั่นเองครับเราก็จะมาเริ่มดูที่ราคาน้ำยางสดหน้าโรงงานวันนี้57บาท50สตางค์วันนี้ดีขึ้นปรับบวกเพิ่มขึ้นมา55สตางค์ราคาท้องถิ่น54บาท50สตางค์ยางแผ่นรมควันชั้น3 68บาท50สตางค์ราคาวันนี้ทรงตัวเหมือนกับเมื่อวานราคาท้องถิ่น65บาท50สตางค์ยางแผ่นดิบคุณภาพดี65บาท50สตางค์ราคายังทรงตัวเหมือนกับเมื่อวานราคาท้องถิ่น62บาท50สตางค์ยางก้อนถ้วย DRC 100% 55บาท50สตางค์ราคายังทรงตัวเหมือนเมื่อวานราคาท้องถิ่น52บาท50สตางค์ยางก้อนถ้วย DRC 50% ยางสด27บาท75สตางค์ราคายังทรงตัวราคาท้องถิ่น24บาท75สตางค์ยางก้อนถ้วย DRC 55% ยางพักชั่วโมง30บาท52สตางค์ราคายังทรงตัวราคาท้องถิ่น27บาท52สตางค์ยางก้อนถ้วย DRC 65% ยางค้างคืน36บาท7สตางค์ราคายังทรงตัวราคาท้องถิ่น33บาท7สตางค์และยางก้อนถ้วย DRC 70% วันนี้38บาท85สตางค์ราคาก็ยังทรงตัวราคาท้องถิ่นนั้น35บาท85สตางค์นั่นเองครับตรงนี้เป็นของราคาตลาดกลางที่จังหวัดสงขลานะครับคือราคาท่านอาจจะขายไม่ได้ในราคานี้นะครับส่วนราคาท้องถิ่นนั้นราคาซื้อขายในแต่ละท้องถิ่นแต่ละพื้นที่การซื้อขายจะแตกต่างกันออกไปจะขายได้ราคาไม่เท่ากันนั่นเองครับปรับลดลงหรือเพิ่มขึ้นก็ไม่เกิน3บาทนั่นเองและสุดท้ายนี้ผมก็จะพาไปดูการซื้อขายยางพาราของต่างประเทศกันเลยนะครับว่าแนวโน้มทิศทางในแต่ละตลาดแต่ละชนิดยางนั้นราคามีการปรับขึ้นหรือลดลงอย่างไรก็รับชมตามแนวนอนโทรศัพท์เลยนะครับ